สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาเทนุปาทานิยธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิริตสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิริธาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมัตตาธรรมา อวิตากาวิจาราธรรมาปีติสหคตาธรรมา สุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตาปาธรรมาภาวนายปหาตาปาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตาปาธรรมา ภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมา ทัสเนนะปหาตาภาเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาภาเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตาภาเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหาคตาธรรมาอาปมานาธรรมา ปริตารมนาธรรมามหาคตาลมนาธรรมาอาปมานาลมนาธรรมาหีนาธรรมามาชิมาธรรมาปนิยตาธรรมามิจาตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคาลมนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอตีตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชาตปหิตาธัมมาอาชาตารมนาธัมมาปหิตารมนาธัมมาอาชาตปหิตารมนาธัมมาสนิทาสนสาปฏิกาธัมมาอนิทาสนสาปฏิกาธัมมาอนิทาสนาปฏิกาธัมมา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโยปาชาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปจิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโตปนลโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจตารุธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสกาจะเมเปตานังทากินังตาชาปุเภกตมนุสลังนหิลุนังวาโสโควายาวัญญาปริเทวนาตตังเปตานามาทายะเอวังติทันตยาตโยอายัญจะโคทากินาทินาสังคามิสุปฏิทิตาทีกรตังหิตายาสหิตายาสัทธานโสอุปกปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานภูจาจกตาอุลาลาพลัญจะปีคูนามนุปตินาตุมเห ทีปุญญังปาสุตังอนัปปกันติรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยา สาพโลกาวินมโส โสกุปัตถวาทุกโทมนาสุปายาสาปิวินาสันตุสาพสังกัปปา สัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปา ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์หน้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญที่ได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอย่างใดพ้นจากวัฏทุกข์ได้ขอให้พระเจ้ามีส่วนรู้เห็นตามธรรมทั้งหลายของพระองค์ในกาลอันควรด้วยแม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้คบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐมีความสัมพันธ์ที่ดีได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมและประพฤติธรรมจนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไปจนถึงพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้มีพระคุณทั้งปวงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีรู้ก่อนก็ดีไม่รู้ก่อนก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีต่อหน้ากันก็ดีลับหลังกันก็ดีขอผู้มีพระคุณทั้งปวงจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสำรวมระวังต่อไปอย่าได้มีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้สร้างแต่ความดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยพานลุล่วงบ่วงมารในปัจจุบันชาติด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังวิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ